อั้มเผยหลังนัทร้องเพลงที่แต่งให้เต๋าพีคมดดำถามน็อตแฟนเก่ายังเกลียดกันไหม ได้คำตอบพีคมากอั้มเผยความรู้สึกหลังนัทร้องเพลงที่แต่งให้เต๋าพีคอีกมดดำ ถามน็อตแฟนเก่ามึงยังเกลียดกันไหมได้คำตอบพีคมาก นัทมีเรียพร้อมสามีอั้มอธิชาติมาออกรายการแฉเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 66 หลังสาวนัท ไปร่วมคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์แกรมมี่ RS โดยขึ้นเวทีร้องเพลงกับเต๋าสมชาย รักไม่ช่วยอะไรที่สาวนัทบอกว่าเพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS คือ เต๋า กลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงและนำมาแชร์กันรัวๆในโลกโซเชียลถึงมิตรภาพอันสวยงาม มดดำคชาภาพิธีกรถามว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากเต๋าเป็นคนแนะนำให้อั้มรู้จักนัทมีเรียยังไง ด้านอั้มกล่าวว่ารู้จักกันตั้งแต่เล่นละครด้วยกันแล้วเจอกัน ก็ได้เจอคุณนัทหลังจากเขาเลิกกันแล้ว เจอกันตามงานทำบุญเรารู้จักกันหลังจากนั้น เพลงรักไม่ช่วยอะไรเต็มติ๊กต็อกเหมือนกลับมาดังใหม่เลย นัทตอบเลยว่าเกือบ 20 ปีแล้ว มดดำ มีคำพูดบนเวที เพลงนี้แต่งให้คุณเลยนะ เราก็โตกันหมดแล้วตอนนี้เป็นเพื่อนกันหมดแล้ว ใช่ น็อตวรฤทธิ์กล่าวว่าคนที่เคยรักกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกันก็ได้ นัท ใช่ มันยังมีความรู้สึกดีๆให้กันได้ ทำเอามดดำหันไปแซวถามน็อตบ้างว่า แล้วมึงละแฟนเก่าๆมึงยังเกลียดกันไหม ด้านน็อตตอบช็อต feel ว่ากูไม่ได้เกลียดเขาเขาเกลียดกู ทำเอาฮากันลั่น ถามว่าเพลงนี้เมื่อ 20 ปีคือเหตุการณ์ของตัวเอง นัทตอบว่าวันแรก คอนเสิร์ตวันแรก ก็จะบอกเพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS ด้านอั้มแซวมดดำลั่นว่าคอนเสิร์ตนี้มีแฟนเก่าคุณมดดำด้วย มดดำ มึงพูดขึ้นมากูจะด่าเป็นพี่กู น็อตกับอั้มถึงกับบอกตรงกันว่าตอนนั้นมดดำไปติดพันเขาไปเฝ้าเขาตามที่ต่างๆมดดำรีบบอกว่า พอแล้วแฟนคลับเขาเยอะ อั้ม รักไม่ช่วยอะไรเลยเหมือนกันนะเรา มดดำ ลั่นอีกเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่กูไม่ไป ไม่เห็นเหรอ โดยนัทบอกว่าคอนเสิร์ต 6 ชั่วโมงดีใจคนไปดูเยอะ มีเพลงให้คนนึกถึงตั้งแต่เขาวัยรุ่นมี story ที่เกี่ยวข้องแต่ละเพลง คนจำได้หมดเต้นได้หมด โดยอั้มไปให้กำลังใจภรรยาเมื่อวานเอาดอกไม้ไปให้กำลังใจทำเอาภรรยาซึ้งน้ำตาไหลเลย